สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ก็มีรถเล็กเคคามาชี้เป้ากันเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นขอตอบคำถามพี่น้องที่ถามกันเกี่ยวกับราคารถ เล็กรถกระป๋อหน่อยครับนะว่าทำไมมันแพงจังนะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่ๆนะครับต้องบอกงี้ครับรถกระป๋อแต่ก่อนเนี่ยมันบ้านเราเนี่ยมันมีขายนะครับนะแต่ตอนนี้มันยกเลิกไปแล้วแล้วก็รถ ที่เป็นรถใหม่ๆเนี่ย จะเป็นรถนำเข้าหมดครับแล้วก็ทะเบียนเก่าเนี่ย จะต่อภาษีต่ออะไรเนี่ยยากมากนะถ้าคนชอบนะบางคนเขาใจรักจริงๆครับนะเขาก็จะไปหาซื้อรถมาซื้อรถเก่ามาแต่ถ้าเกิดบางคันยังไม่มีทะเบียนเนี่ย มันก็จะถูกมากนะ ถูกมากอยู่แต่ว่าถ้าเกิด อยากจะเอาไว้ใช้ บนท้องถนนทั่วไปเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมันก็จะลำบากครับซึ่งรถที่มีทะเบียนเนี่ยมันก็เลยจะแพงนะครับนะเพราะว่าการการต่อทะเบียนรถเก่าเนี่ย มันยากมากนะครับมันยากขั้นตอนมันเยอะมากครับ เยอะ แล้วก็วุ่นวายนะถ้า คนไม่เป็นนะครับต้องบอกว่าถ้าคนไม่เป็นนะจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถ ป้ายเหลืองนะเอามาแปลงแล้วก็ สวมเป็นป้ายเขียวเนี่ยกรณีแบบนี้คือมันต้องทำเรื่องยกเลิกป้ายก่อนนะครับนะแล้วก็มา ทำเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะวุ่นวายนะถ้าเกิดเป็น มือใหม่เนี่ยก็จะไม่ค่อยแนะนำนะครับนะแนะนำให้เป็นรถที่มีทะเบียนถูกต้องนะครับที่เขาทำมาแล้วแล้วก็เป็นรถที่ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่รถสวมอ่ะนะครับนะไม่ใช่รถสวม เขาจะดู ดูดูที่รุ่นนะครับนะดูที่รุ่น เพราะเพราะว่า อ่าเขาเลิกจดตั้งแต่ปีไหนนะครับนะ รถกระป๋อตอนนี้ถ้าเป็นรถใหม่ๆก็คือจัดอยู่ในประเภทรถนำเข้าแล้วนะครับนะภาษีแพงมากครับถ้าคันใหม่ๆก็ หกเจ็ดแสนนะบางคนถามถามราคามาหกเจ็ดแสนนะครับ นี่ก็ตีเผื่อไว้ด้วยนะครับถ้าเป็นรถนั่งป้ายดำประเภทรถตู้ ประเภทรถตู้อะรถตู้ที่มีแบบ ตู้เล็กมีเบาะแล้วมันก็คือล้านกว่าเลยนะ ล้านกว่าเลยแต่ถ้าเกิดไม่มีเบาะเป็นตู้ป้ายเขียวเนี่ยก็ อ่าก็จะอยู่ประมาณ หกเจ็ดแสนเหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็จะ ก็จะอ่า นั่นแหละครับนะเป็นรถนำเข้านะภาษีมันแพงมากนะบ้านเรานะเออ ถ้า เป็นรถเก่าแต่ถ้าเกิดเป็นรถเก่านะเป็นรุ่นเก่าสภาพใหม่ๆนี่ก็ก็แพงได้นะเพราะว่ามันอยู่จัดอยู่ในประเภทรถคลาสสิกไปเลยครับนะอย่างอย่างเช่นรถวันนี้ที่ผมจะมาชี้เป้านะเดี๋ยวเราลงไปดูรายละเอียดกันแล้วกันนะครับนะว่ามันประมาณไหนนะครับนะไป สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามีรถตู้เล็กเคคาครับ คลาสสิกนะครับนะมาชี้เป้ากันหนึ่งคันนะคันนี้ถือว่าเป็น rare item เลยทีเดียวนะครับ หายากเลยนะครับนะต้องเป็นคนใจรักแล้วก็งบประมาณถึงพอสมควรนะถือว่าเป็นรถที่น่าสะสมครับนะแต่ก็ เป็นรถที่ค่อนข้างจะ คลาสสิกนะครับนะทำให้ราคาค่อนข้างจะ สูงหน่อยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงหรอกครับนะลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดให้นะครับคันนี้ เป็น Subaru นะครับนะ Sambar นะครับนะคลาสสิกครับ ทะเบียนนี่เป็นทะเบียนแท้ป้ายเขียวครับรถบรรทุกนะครับนะเป็นตู้บรรทุกครับโอนได้ทุกขนส่งครับนะรายละเอียดนี่ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับนะ รถแนวนี้ถือว่าหายากนะครับแล้วก็สภาพแบบนี้ด้วยนะเลขตัวถังเลขเครื่องนี่แท้ครับถูกต้องตามกฎหมายเลยทีเดียวนะครับนะสีใหม่ครับนะ ก็ภายในนี่เดิมโรงงานครับสภาพสวยๆครบๆครับ เครื่องเดิมเป็นของ Subaru ด้วยนะครับนะ อี เอ็น ศูนย์ เจ็ด นะครับนะ Super Charge ครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแจ้งลงเล่มแล้วครับ รอบขึ้นไวครับ รถขับสนุกนะครับนะแบบนี้ครับแอร์ก็ใหม่ทั้งระบบครับนะคอมแอร์ใหม่ครับ แล้วก็แผงคอยเปลี่ยนใหม่หมดครับนะเย็นรับรองหายห่วงนะครับนะเจ้าของบอกไว้สู้แดดได้สบายครับกลางคืนนี่หนาวมากนะใครอยากจะเอาไปทำเป็นสายแคมปิ้งรถคลาสสิกสวยๆนี่คือได้เลยนะ นี่เอาไปทำคอนเทนต์ได้ด้วยนะครับนะใครที่เป็นสายยูทูบเบอร์อยู่นะครับ วิทยุบลูทูธได้ครับลำโพงเสียงนี่ถือว่าพอใช้ได้ฟังเพลินนะครับนะ เบรกเช็คใหม่เรียบร้อยครับนะช่วงล่างเช็คใหม่ครับเดินทางไกลได้สบายครับหม้อน้ำแท้ครับนะล้างใหม่ครับท่อยางใหม่เกือบหมดครับ พัดลมหม้อน้ำนี่ก็ใหม่ครับนะ รายละเอียดนี่ค่อนข้างจะครบครันเลยทีเดียวครับ ความแรงนี่ก็ซัดเกินหนึ่งร้อยยี่สิบ แน่นอนครับนะ แต่ก็ซึ่งไม่ควรนะครับเจ้าของบอกนะครับนะเพราะว่ารถเล็กๆแบบนี้ครับแรงเกินก็อันตรายครับแต่พอพูดถึงอ่ามันทำความเร็วได้สบายอยู่แล้วครับเพราะว่ารถน้ำหนักไม่เยอะครับปกติเขาก็จะขับกัน อ่า แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งอ่ะประมาณนี้ครับนะร้อยหนึ่งนี่ก็ถือว่าสบายแล้วครับนะวิ่งต่างจังหวัดนะวิ่งได้ร้อยหนึ่งนี่ เร็วกว่านี้มันก็ มันเล็กแล้วครับนะก็ตามขนาดนะปลอดภัยไว้ก่อนนะรถคันนี้อยู่เชียงใหม่นะครับสนใจก็สามารถ เข้าไปดูจริงกันได้เลยครับนะติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปนะครับนะใครหาลิงก์ไม่เจอก็มุมล่างขวามือครับนะ ของคลิปนะครับเล็กๆจะมีลูกศรชี้ลงกดตรงนั้นครับก็จะมีรายละเอียด ตรงติดต่อผู้ขายแล้วก็จะมีลิงก์ Facebook นะครับถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับเอ้าราคาครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ ห้าแสน บาทถ้วนครับนะ ห้าแสน บาทถ้วนครับไม่ต้องตกใจ ใครชอบก็จัดไปครับใคร คิดว่าแพงไปก็ดูเอาความสวยงามแล้วกันนะรถแนวนี้ถือว่าสวยนะครับนะ สวยเลยทีเดียวครับ หาดูยากด้วยนะครับนะ ก็ บางคนก็บอกว่าชอบครับแต่งบไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็ว่ากันไปนะครับใครงบถึงก็จัดนะครับ สวยหายากครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ